พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 หัวข้อ สันติสุขที่แท้จริง
เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการพรยามเช้าทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะที่เราจะมีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันทุกเช้าก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นใดนะคะเมื่อวานเรามีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันในหัวข้ออย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยมีใครได้นำความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นในใจวิงวอนต่อพระเจ้าหรือยังคะและวันนี้เราได้รับสันติสุขจากพระเจ้าหรือยังเช้าวันนี้นะคะอยากให้หัวข้อนะคะก็คือสันติสุขที่แท้จริงในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 27 นั่นเอง ปัจจุบันนะคะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสังคมของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็วและในความรวดเร็วนั้นก็ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราที่วุ่นวายเต็มไปด้วยความเครียดความกดดันการแข่งขันในอาชีพในการเรียน ผู้คนต่างพยายามหาวิธีที่จะเพิ่มความสุขให้กับตัวเองในหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไปหลายคนแสวงหาความสงบอาจจะปลูกต้นไม้หรือว่าอาจจะทำงาน DIY นะคะหรือการได้อยู่เงียบๆไม่กี่นาที อาจจะช่วยปลอบประโลมจิตใจแต่นั่นอาจจะเป็นเพียงความสุขชั่วคราวหรือว่าเป็นการบำบัดความทุกข์ชั่วคราวเท่านั้นแต่นั่นนะคะอาจจะเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่ประเดี๋ยวก็หมดไปเป็นความสุขที่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปแต่พระคัมภีร์ตอนนี้สอนเราว่าสันติสุขที่แท้จริงนั้น ผู้ที่มอบให้ไม่ใช่โลกไม่ใช่ ความสุขประเดี๋ยวเดียวแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงมอบให้นะคะคือสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้นั่นเอง พระเยซูคริสต์ตรัสเรื่องสันติสุขนี้กับสหายของพระองค์หลังจากที่มีโอกาสได้รับประทานอาหารมื้อสุดท้ายเมื่อพระองค์เนี่ย เตรียมพวกเขานะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมง การสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์ พระองค์เนี่ยได้สอนและหนุนใจเขาและได้พูดถึงสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกให้ สันติสุขที่พระองค์ทรงมอบให้พวกเขานั้นไม่ได้เหมือนกับที่โลกนั้นให้กับพวกเขา พระองค์ต้องการให้พวกเขาเนี่ยเรียนรู้ที่จะพบสวัสดิภาพแม้ท่ามกลางความยากลำบากที่ต้องเผชิญนั่นเอง การมีสันติสุขกับพระเจ้านะคะ พี่น้องไม่ใช่ว่าชีวิตจะไม่มีปัญหา แต่ท่ามกลางความวุ่นวาย ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความเครียด เราจะรู้สึกมั่นคงในยามลำบาก พระเยซูนะคะจึงตรัสกับผู้ที่ติดตามพระองค์ว่าในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่ท่านจะได้มีสันติสุขในเราเพราะพระคริสต์ สันติสุขแท้ของพระเจ้าจึงจะครองใจเราได้ ฉะนั้นนะคะ วันนี้และในเช้าวันนี้ เรากำลังแสวงหาสันติสุขแบบไหน เรากำลังแสวงหาสันติสุขชั่วคราว หรือเรากำลังแสวงหาสันติสุขนิรันดร์ ฉะนั้นแม้ว่าวันนี้นะคะ เราอาจจะเผชิญกับความกดดัน ความเครียด เราอาจจะขาดสันติสุขในการดำเนินชีวิต ขอพระเจ้านะคะที่จะประทานสันติสุขให้กับเรา เพราะสันติสุขที่พระเจ้าให้นั้นเป็นสันติสุขที่แท้จริง เราจะรู้สึกมั่นคง เราจะรู้สึกสบายใจ เราจะรู้สึกชื่นชมยินดีแม้ในยามยากลำบาก โลกอาจให้ความสุขเราได้ แต่โลกไม่สามารถที่จะให้สันติสุขที่แท้จริงกับเราได้ วันนี้นะคะ ขอให้เราเลือกว่าเราจะเลือกที่จะพบสันติสุขแบบไหน แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าเราทั้งหลายจะเลือกสันติสุขที่แท้จริง คือการแสวงหาพระเจ้านั่นเอง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าคะ เราขอบคุณพระองค์สำหรับสันติสุขที่พระเจ้าให้กับเรา เป็นสันติสุขที่แท้จริง เป็นสันติสุขที่แม้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ก็ยังสามารถที่จะมีความสุข ก็ยังสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอให้เราประทานสติปัญญาให้กับเราในการที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกพบสันติสุขแบบไหน ระหว่างสันติสุขที่แท้จริงกับสันติสุขชั่วคราว ขอพระองค์ทรงโปรดนำเราทั้งหลาย ให้ความรักของพระเจ้าครอบครองใจของเรา ให้สันติสุขของพระเจ้านั้นครอบครองจิตใจของเราในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ